เป็นอุ้ยอะไรอะอุ้ยต้นไม้พิษโถเอ้ย จะตายเพราะเรื่องง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในหน้าเลือก Origin กันนะคะซึ่งบุ๋มเองก็คิดไม่ออกว่าจะเลือกอะไรดีถ้าจะเลือกเป็น Elytrian ก็คือมีปีกเนี่ยก็คงจะโกงเกินไปหน่อยก็เลยมาแบบ random กันดีกว่าค่ะมาดูกันค่ะว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร อืมเรียบร้อยเกิดมานะคะมีใจนิดเดียวอีกโอ้โห ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง SwiftieCraftmer กันอีกแล้วนี่ค่ะทุกคนเย่ก็สำหรับในวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft ยุคกลางนะคะหรือว่า Medieval นั่นเองนะซึ่งในวันนี้เนี่ยบุ๋มจะมาทำการเล่นเอาชีวิตรอดแบบ hardcore ในโลกของยุคกลางกันค่ะมาดูกันว่าบุ๋มจะสามารถเล่นได้สักกี่วันสักกี่ อี พี กันนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการสุ่ม role ที่เล่นอย่างที่บอกนะคะบุ๋มได้เป็นตัวอะไรมาก็ไม่แน่ใจ เมื่อกี้ได้เป็นตัวอะไรนะแป๊บหนึ่งนะขอดูมันมีวิธีดู role ไหมอะว่าเราเป็นตัวอะไรอะพวกหนังสือพวกเกี่ยวกับ quest มานะคะอุ้ยมันมีตัวอะไรบุ๋มก็มาเกิดใกล้ๆตรงนี้โอ้ยถ้าตายขึ้นมาทำไงเนี่ยยิ่งยิ่งแบบตายได้แค่ครั้งเดียวอยู่นะคะโอ้ไม่อะเก็บของไปค่ะสุดยอดแต่ว่าจะตุยเย่ในอีกไม่นานนี้เนี่ยดูทรงต้องรีบออกจากบริเวณนี้ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นบ้านอะไรโอ้โห ไม่ใช่บ้านที่เราจะไปเล่นได้สินะ สีแดงก่ำนี่คะเดี๋ยวขอตัดไม้กันก่อนแล้วกันนะโอเคถามว่าทำไมต้องมีวันที่ขึ้นมาใช่ไหมก็แค่อยากนับดูค่ะว่าบุ๋มจะสามารถเล่นเอาชีวิตรอดได้สักกี่วันกันนะซึ่งถ้าหากแบบว่ามันเล่นไปยาวๆแล้วเราไม่ตายเนี่ยมันอาจจะมี part สองต่อนะคะเพื่อที่จะเป็นการที่บุ๋มจะได้ไม่ต้องมาทิ้งซีรีส์หนึ่งร้อยวันหรือว่าซีรีส์ชีวิตรอดง่ายๆอีกบนนั่นคือหมู่บ้านลอยฟ้าปะเธออย่างนี้มันต้องขึ้นไปดูหน่อยไหมคะทุกคนแต่ว่าต้องครับ สักอย่างก่อนนะตอนนี้นะอย่างแรกเลยก็คืออยากได้ที่ขุดค่ะอ่ะเอาเป็นที่ขุดทองเนี่ยอันนี้มันทวิงไม่ใช่ stick ไอ้บ้า <laughs> ไอเราก็นึกว่ามันเป็น stick ไงอ่ะแล้วก็ใช้ทองนะจ๊ะนี่ขวานทองเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราตัดไม้แบบสะสมไว้เลยดีกว่านี่ค่ะทุกคนโอ้โห คือแบบไม่ได้เล่นในชีวิตรอดแบบจริงจังแบบนี้มาสักพักเลยคือบุ๋มอะไม่ได้ปิดเทอมในช่วงนี้ทุกคนอาจจะปิดเทอมกันอยู่แต่ว่าแบบเรายังไม่ได้ปิดเลยนะคะอุ้ยได้ต้นหอมมาด้วยแฮะกินได้ปะ <laughs> เฮ้ยกินได้กินได้ต้นหอมกินได้อย่างนี้ก็ต้องเหมามาทั้งสวนแล้วไหมล่ะคะทุกคนเอาไว้ปลูกในอนาคตด้วยเผื่อรอดไปหลายวันนะ มันกินได้นะอ่าบุ๋มรู้แล้วค่ะว่าเป็นตัวอะไรเป็นอะไรเนี่ย you work with the villager and they love you อ๋อ เหมือนเรากับ villager เนี่ยจะเข้ากันได้ดีนะคะเราเป็น role อะไรเนี่ยใครรู้ก็แปลมาให้ฟังหน่อยแล้วกันนะคือเป็นเหมือน role ที่แบบว่าช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าเป็นแรงงานชาวบ้านเหรอ favorite by them อ๋อก็คือเราเป็นแบบว่าพวกคลาสเดียวกันกับพวกชาวบ้านนี่ค่ะก็คือชาวบ้านเนี่ยชอบเราว่างั้นเถอะ แล้วเราก็แบบเหมือนเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเหมือนฮิลตัวเองได้ด้วยนะคะ ความสามารถเนี่ย แล้วก็ you experience in potion making so speed ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวที่ถามว่าเก่งไหมไม่ได้เก่งนะคะ น่าจะเป็นตัวที่แบบอืม ธรรมดา <laughs> เอาจริงๆเล่นโลเป็นมนุษย์ปกติยังดีกว่าเลยเนี่ยอุ๊ยตรงนี้มีบ้านสูงๆด้วยดีกระต่ายน้อย แต่บุ๋มคิดว่ายังไงซะ เราก็คงต้องขึ้นไปดูข้างบนไงล่ะ ไปค่ะวันแรกก็คือเปิดเลย ไม่ต้องรอช้าไปเลย บางทีบุ๋มก็คิดนะคะว่าเราใช้ shader นี้ต่อไปหรือว่าเปลี่ยน shader ดี บางทีน้องก็สวยแต่บางทีน้องก็ดูแบบแปลกๆ ก็หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดไปหลายๆวันแล้วกันนะคะ โห ดูสิ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะนะ โอ้ ถ้าเป็นแร่ที่แบบว่ามีประโยชน์กับเราบุ๋มคงเก็บไปหมดแล้วนะเนี่ย ฮึบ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 เหยียบหาที่เหยียบให้ได้ก่อนจ้า จากนั้นก็อ่ะเอาไม้นี่ค่ะมาต่อเป็นทางขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวเราก็ต้องลงอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ขึ้นก็คือขึ้น นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างบนก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบ โอ้ my god ดูสิคะทุกคน เป็นหมู่บ้านลอยฟ้านี่ค่ะที่เราไม่ต้องสร้างอะไรเลย สวยงามแบบสวยงามมาก โอ้โห อย่างชอบเลยแฮะ เกิดมาก็มาเกิดตรงจุดพอดีเลย อย่างนี้ต้องออกโดของสักหน่อยนี่คะไหนดูซิ โอเค ไม่มีของนะ ขอขโมยแครอท <laughs> ขออนุญาตขโมยนะคะ อยากได้มากเลยมันดูน่ารัก อันนี้ข้าว ที่จริงเราไปหาข้าวตามแบบบ้านมันก็น่าจะได้เยอะกว่าปะอันนี้เป็นชั้นหนังสือเต็มไปหมด โอ้ยคุณลุง ออกไปทำอะไรตรงนั้นก่อน มามาเข้ามา <laughs> อ่ะเข้ามานะ ถือว่าช่วยแล้วนะ ถ้าไม่เข้ามาก็แล้วแต่เลยสวัสดีจ้า อืม คือแบบ brick ใช่ไหม ใช้ emerald หนึ่งอันแลกกับ brick นี่ไง emerald อยู่ข้างล่างคุณลุงเลยอ๋อมีไข่ feather ขนเอามาทำไมกันนะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อันนี้คือบล็อกอะไรคะเนี่ย อ๋อ andesite <laughs> ต้องดูชื่อด้วยนะ บางทีมันแบบลง texture pack มาไม่ได้เป็นที่เราคิดนะคะ เดี๋ยวลองวิ่งรอบๆหมู่บ้านเลย ต้องมีอาหารสักอย่างแหละให้เราใช่ไหม เดี๋ยวไปฝั่งนี้กันก่อน โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำพุนะคะ กลางหมู่บ้านเลยประมาณนั้นนะ โอ้นี่ไง ทางนี้ไงล่ะ แหล่งอาหารของเราแล้วบุ๋มก็ได้อาหารเป็นที่เรียบร้อย โห ขออนุญาต save เกิดนิดนึง <laughs> save ไม่ได้ save ไปก็ตายแล้วก็ไม่เกิดอยู่ดีลืมไป โห ลืมไปว่าเล่นแบบ hardcore นะเนี่ย ไหนดูบ้านข้างบนกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นไอ้นี่ปะฟางข้าวปะไม่ใช่ เป็น yellow wool นี่คะ ไม่เอาดีกว่า วางกับที่เดิม ตัวนี้หิวนะ แต่ว่ายังไม่อยากกิน <laughs> ขอ ขอวิ่งดูก่อน อ่า มีข้าว อันนี้คืออะไรอะ golem kit เก็บไว้บุ๋มหน้าว่าน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตนะ แล้วก็มีโทมอะไรสักอย่าง มีที่ตัดขนนะคะ โอเค หมดแล้วมั้ง มีกล่องตรงนี้อีก โอ้โห เนื้อนะคะ เนื้อ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อน เพราะว่า มันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเรามากๆนะจ๊ะ ต้องกินนะคะ ต้องกินต้องใช้ อเก็บอย่างเมามันบอกเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้เก็บมาก่อน อ่ะบุ๋มว่าแล้วเชียมันใส่ได้ ซึ่งไม่รู้มันช่วยอะไรนะ แต่เก็บมาก่อนแกะไม่เอาอ่ะ อืม ไปกันต่อ คือแบบต้องต้องเล่นแบบระวังด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่คือแบบตายได้แบบไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย อย่างน้อยๆบุ๋มก็หวังว่าเราจะได้ในสักสิบวันเนี่ยค่ะทุกคน ใช่ไหม <laughs> อย่างน้อยๆอะนะ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย ขอเป็นอาหารเพิ่มเติมอีกก็ได้นะ เราแบบชอบอาหารมากเลย แถวนี้มีอะไรไหมคะ มันก็น่าจะเป็นฟาร์มใช่ไหมคะ โอเค ก็คือเป็นฟาร์มข้างล่างนะ เป็นว่าบุ๋มไม่ค่อยอยากลงไปยุ่งสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่โดของฝั่งนี้เสร็จแล้ว ยังมีภารกิจโดของต่อฝั่งนู้น โอเค ตกใจหมดเลยนึกว่ามันเป็นบาเรลไง สับสนกับ texture pack นิดนึง อ๋อ แล้วก็ซีรีส์หนึ่งร้อยวันของยุคกลางเนี่ย บุ๋มไม่มั่นใจว่าจะกลับไปทำหรือเปล่านะคะ ดูทรงแล้วก็คือแบบน่าจะได้ปล่อยร้างอีกอันอะ <laughs> ขอโทษจริงๆอะอยากเล่นนะ แต่แบบมันไม่มีเวลาเลย และมันแบบไม่ต่อเนื่อง ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ จะทำซีรีส์อะไรที่มันสั้นๆ แล้วเล่นได้แบบต่อเนื่อง แล้วคนดูไม่ลืมได้บ้างนะ ก็เลยหาอะไรทำไปเรื่อยค่ะช่วงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยว่างด้วย เล่นแบบนานๆไม่ค่อยได้ ขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ เก็บนี่ก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยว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  ทำไมเขาดูจ้องเรา ทำไมบุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มได้ของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากพวกนี้ เขาดูชอบเราจริงๆนะ แบบเป็นขวัญใจชาวบ้านวะนี่ ไหนอ่านหนังสือซิ ไม่ต้องอ่านก็คือแบบอยากได้รายได้อย่างนี้หรอ เดินไปเขาอยากที่จะให้ก็คือให้ เขาดูแบบมองเราแบบเอ็นดู ประมาณนั้น <laughs> ไอ้ลงไปดูค่ะ ว่าข้างล่างนั้นมีอะไร ค่อยๆลงกันนะคะ โอ้โห รีบกันไปไหนเนี่ย เก็บข้าวหน่อยแล้วกันนะ เก็บหน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้เป็นคนแบบว่าอย่างนี้เลย ตรงนี้ไม่มีอะไร อุ๊ย เดี๋ยว ตรงนี้ใช่กล่องปะคะ โอ้โต๊ะคราฟต่างหากเรา ไหนดูตรงนี้สิ นี่เขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้กันนะคะ ซึ่งขอดูแค่กล่องนะคะ ประชาชนในหมู่บ้าน อ่านี่ไง มีเหล็กนะคะ แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆ ต้องเก็บมา อันนี้สำคัญไหมไม่แน่ใจ แต่อยากได้ก็เก็บมา ลงไปดูบ้านหลังอื่นกัน ขอทางด้วยค่ะ ทางนี้มีบ้านหนึ่งหลังที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ขอไปหน่อยนะคะ มาแล้ว โอ้ มีหนังสือนะคะ แล้วก็มี enchant glass ซึ่งถามว่าอยากเอาไปไหม อยากเอาไปนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรในตอนนี้ โอ้โห สวยมาก <laughs> แสงจ้าจัดเลย ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ฝั่งนี้ เหลือตรงไหนอีกไหมอะที่ยังไม่ได้ไปโด น่าจะหมดแล้วมั้ง สงสัยคืนนี้ต้องนอนที่นี่กันก่อนแล้วนะคะ คือเอาจริงๆยังไงซาบุ๋มก็ไม่สามารถแบบอาศัยอยู่ที่นี่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ายังไงซะ มันก็มันเป็นพื้นที่ที่แบบมีจำกัดไง คือถ้าเราอยู่ที่เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเราเล่นสกายบ็อกนี่ค่ะทุกคน หมดอะยัง หมดอะยัง วิ่งแบบดูทัวร์แค่รอบหมู่บ้านนี่ก็แบบไอ้นี่แล้วนะ คือแบบ นานแล้วนะจนค่ำเลยค่ะกว่าจะทัวร์รอบอื ถามว่าคุ้มไหมคุ้มแหละสำหรับวันแรกนะคะ มีของเยอะขนาดนี้ก็ดีแล้วเราอะถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็หาที่นอนกันเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่อันนี้มีอันนี้ด้วยนี่นาพี่นึงนะเราเราไม่ได้ผ่านตรงนี้หรอ คืออะไรก็ไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน อุ้ยเสื้อเสื้อ ขออนุญาตใส่เสื้อเผื่อมันใส่ได้มันใส่ทับๆกันได้นะคะ ในมอดนี้ก็จะแบบมีความ ไม่เหมือนมอดอื่นสักนิดนึง อะไรกันเนี่ย อันนี้รองเท้ารองเท้าใส่ยางใส่แล้วโอเค น่าจะหมดแล้วนะแต่บุมอยากได้อานมากเลย เอาอานแทนอะไรดีอันนี้ไม่รู้อืมอันนี้โอเค โอเคมา อ่ะมาตามนี้แล้วกันนะไปหาที่นอนดีกว่า ไปแย่งใครนอนสักคน สวัสดีจ้าขออนุญาตแย่งนอนค่ะขอบคุณค่ะ โอเคสวัสดีตอนเช้านะคะเดี๋ยวเราไปหาที่ลงกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้บุ๋มก็ได้ทำการโด้ของจนพอใจแล้วนะคะคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วมั้งไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนดีอะตอนนี้ <laughs> ขอขอดูทิศทางหน่อยเหมือนวนกลับมาที่เดิมยังไงก็ไม่รู้ถ้าโดดลงไปตรงนี้จะตุยไหมหาที่ลงแบบง่ายๆบุ๋มว่าน่าจะไม่เป็นไรมากเรามาทำการ ดิ่ง พระสุธา สู้เรียบร้อยก็บอกแล้วว่าแบบระดับนี้อะเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้กันดีกว่านะคะว้าวโอเคโอเครู้เรื่องไม่ต้องตามมาได้ไหมบางทีอะติดน้ำแล้วก็ติดไปสิ รู้แล้วค่ะว่ามันไม่ใช่ทางของเราเราไม่ควรไปนะ <laughs> เราไม่ควรไปเราควรจะอยู่ห่างจากตรงนั้นเข้าไว้ เออแล้วยังไงดี บุ๋มคิดว่าเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านหลังนั้นกันอีกที่หนึ่งดีกว่านะคะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ดูแบบน่าดูมากเลยนะ นี่ไงเห็นไหมมีจริงๆด้วยนะคะมีหนึ่งหลังไปดูกันว่ามันมีอะไร ชะดึบชะเดิมโอ้ตอนนั้นมีม้าว้าว อย่างนี้ชีวิตบุ๋มก็สบายขึ้นโอ้โหมีเรือโอ้โหมีที่สำรวจเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้มีใครอยู่บอถ้าไม่มียึดนะคะยึดไปก่อน <laughs> บ้านอะไรไม่ต้องสร้างโอ้โห ของครบครันขนาดนี้โอ้โหบ้านอัศวินที่ไหนคะเนี่ยมันเป็นสีแดง ขออนุญาตเซฟเลยแล้วกันนะคะในจังหวะนี้ก็คือเก็บของค่ะ บ้านใครไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ฉันปล้นก่อนแล้วกันนะคะ ขอแบบยึดเป็นบ้านชั่วคราวอาหารพกไปดาบพกไป โต๊ะครับโต๊ะครับมาวางเลยโต๊ะครับวางตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวทำที่ขุดนะคะ ทำที่ขุดจากไอรอนอุ้ยทวิงอีกแล้วทำไมบุ๋มต้องเอาทวิงมาทีเลยมันต้องใช้ stick เนาะ <laughs> หลงไงมันหน้าตาเหมือนกันเด้เลยเดี๋ยวขอทำ stick ก่อนนะคะทำ stick แล้วก็อ่ะทำเป็นที่ขุด โอเค เรียบร้อยได้จุด save เป็นบ้านชั่วคราวของเราตรงนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นภารกิจ <laughs> โดของในหมู่บ้านอีกแล้วหรือนี่อุ้ยเดี๋ยวต้องไปขุดหินก่อนต้องไปขุดหินก่อน เดี๋ยวหาที่ขุดหินใกล้ๆแถวๆนี้น่าจะมีมั่ง เมื่อกี้เหมือนวิ่งผ่านถ้ำมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว ผึ้งน่ากลัวมากแม่ <laughs> ถ้าบุ๋มบังเอิญไปเดินต่อยนี่คือแบบน่าจะโดนผึ้งต่อยตายนี่คะ โอเค ตอนนี้เป็นหมู่บ้านทั่วๆไปเนาะ ขอดูหน่อย อืม ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าหากมีของมากก็ดีๆนะเนี่ย ตอนนี้ไม่เจออะไรเลย แต่ว่าอย่างน้อยตรงนี้นะคะ ก็ยังมีที่ save เราสามารถ save จุดได้นะจ๊ะ โอเค ก็คือในอนาคตถ้าเราเดินทางไปหมู่บ้านอื่นแล้วหลงกลับมาไม่ได้ก็สามารถ เอ่อหาอันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดกลับมาแถวนี้ได้หามาตั้งสิบแต่อาหารก็คือยังไม่รับการเผาแต่อย่างใด เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังหิวของ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากการไปหาโดของ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปดู ตรงนั้นมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ว้าว มีชุดเกราะหนังนะคะ แล้วก็มีหนัง แล้วก็มีอาน แล้วก็มีหมวก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เก็บมาก่อน เดี๋ยวขอดูบ้านหลังนี้หน่อย ไม่มีอะไรเนาะ ขอดูบ้านหลังนี้หน่อย ขอดูเตียงด้วยนะจ๊ะ ได้เตียงกลับบ้านไปหนึ่งเตียง แล้วก็ตรงนี้ ถามว่ามีอะไรไหม มีแน่นอนนะคะ มันต้องมีกล่องเหล็กกล่องอะไรบ้างสิใช่ไหม คาดหวังแล้วเนี่ย ไม่มีหรอ ฮัลโหล ไม่มีกล่องเหล็กจริงๆนี่ เสียใจอ่ะ อันนี้คือหินปะคะ cobblestone ปะ โอเค ขุดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเตาเผากันค่ะทุกคน เหมือนเราจะแบบว่าขุดจนเจอโครงของมันเลยแฮะ ตอนนี้ได้มา ยี่สิบสี่ เหลือเฟือแล้วนะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยเหมือนจะมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ต้องขึ้นไปดู มันเป็นแบบเหมือนอนุสรณ์อะไร something อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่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  เป็นอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยต้นไม้พิษโถเอ้ย จะตายเพราะเรื่องง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> นี่อะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ย ว้าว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 อู้ไม่อาดา <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคน จบแล้ว Minecraft Hardcore หนึ่ง อี พี ตอนเดียวจบ ตายเพราะว่ากล่องปีศาจ ก็ถ้าหากใครอยากดูซีรีส์นี้อีกนะคะ สามารถกดไลค์กันเยอะๆได้นะ แล้วมารอดูกันว่ารอบหน้าเนี่ยบุ๋มจะได้เป็นโรอะไร หวังว่าอย่าเป็นโรที่มันเลือดน้อยแบบนี้อีกแล้วกัน ไม่ไหว <laughs> ตายเร็วเกินอ๋อเดี๋ยวก่อนจะออกไปจากโลกนี้ ขอไปดูตรงนี้หน่อยดีกว่าเป็นเรืออะไรนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย โอเค เป็นเรือโจรสลัดนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นกระโจมในหมู่บ้านที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย มันคืออะไรนะ อ้าวแมปไม่โหลดโธ่ไม่ นิดเดียวจะได้เห็นแล้วแท้ๆอู้เดี๋ยวเพิ่งนะ ข้างล่างมีอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้โห เป็น location ที่ดีมากๆเลยอะตรงเนี้ย ไม่น่าตายเร็วเลย โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้